วันนี้เราจะมา เที่ยว Big C เปิดใหม่วันแรกที่สระบุรีเย้ นี่เป็นก็เป็น
เลือกดูเลือกชมก่อนได้นะจ๊ะด้านนี้ตรงนี้เลยนะคะ
แอปเปิ้ล ขนมปัง
คุณลูกค้าเรามีทางด้านของเบเกอรี่นะคะเราลดราคาในกลางรายการนะคะ ลองเดินโซเขียวเข้ามาเลือกดูเลือกชมก่อนได้นะคะ
ขนมปังก้อนใหญ่มาก มันไม่หันไปไหนนะ
เลือกได้เลยนะจ๊ะ
ที่ตรงนี้ก็เป็นขนมปัง
มัฟฟินอร่อยนะมัฟฟินทาร์ตไข่เราอร่อยนะคุณลูกค้าต้องลองนะคะ
แต่หลังจากโซนนี้ก็จะไม่ใช่ขนมปังแล้ว เพราะมันหมดโซนเบเกอรี่แล้วเราจะไปดูกัน
ไก่อบซอสนะคะเราออกใหม่ๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต้องบอกเลยว่าไก่ที่บิ๊กเราไม่น้อยหน้าใครนะคะไก่ที่บิ๊กเรามีรสชาติค่อนข้างอร่อยนะคะ
ไปดูขนมกันดีกว่า ไปดูขนมกัน
วันนี้อยู่ที่100 บาทของไก่ที่บิ๊กของเรานะคะ สำหรับกุ้งขาวของเรานะคะ แล้วนะคะคุณลูกค้าหยิบได้เลยนะจ๊ะ
ถ้าซื้อไปได้รวยมาก
ไม่ว่าจะเป็นแตงโมมะละกอกล้วยต้มนะคะหาได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ
ซื้อไปได้เงินนะแบบ
ไก่หลากหลายรายการนะคะ
น่ากิน กินได้จอยไม่กิน
อกไก่วันนี้65 บาทนะคะ มีลูกในตู้เหลืออีกนะเจ๊
นี่ก็เป็นบลูเบอร์รี่เราจะกินกันแล้วก็จะเอาไปใส่ตะกร้านะ
อาจารย์
เราจะไปดูที่เมเจอร์กันว่าที่เมเจอร์ที่นี่จะเป็นยังไง เมเจอร์ที่นี่ไม่มืด แต่ว่าเล็กๆมันเล็กๆ นี่วันเปิดวันแรก3 พฤศจิกาแต่ว่าเมเจอร์ยังไม่เปิด มีร้านเครื่องมือช่างเพราะว่าเห็นมันค่ะ
น้ำในห้าง
น้ำ
มันสนุกมาก เรามาเล่นน้ำเลย เรามาเล่นน้ำในห้าง
โอเค อันนี้ก็เป็น Big C เปิดใหม่ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้แล้ว แล้วก็กดทุกอย่างที่มันสามารถกดได้ เช่น Subscribe แล้วก็จะขอปิดจบด้วยไอ้สิ่งนั้นที่มันอยู่ตัวสิ่งเดียว